ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ วันนี้พาเขามาฉีดยาครับ ซึ่งเป็นวัคซีนป้องกันโรคหัดคางทูมและหัดเยอรมันครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือฉีดวัคซีนกันไข้สมองอักเสบ เจ อี ครับ เนื่องจากว่าเขาอายุครบสองขวบครับ จะมาดูซิว่าตอนฉีดจะเป็นยังไงครับ ผมมาเตรียมของเล่นมาเพื่อที่จะล็อกเขา แล้วก็เอาของเล่นให้เขา แต่ข้างในไม่น่าจะถ่ายวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อนะครับว่าอาการหลังฉีดสองเข็มนี้จะเป็นยังไงครับ ลิก้าสวัสดีก่อน สวัสดีทำไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฉีดเสร็จเรียบร้อยครับ ร้องจากเลยครับ หิวข้าวด้วยครับ เลยแวะมาทานข้าวครับ เวลาพาลูกไปฉีดยานะครับ เหมือนกับว่าเราต้องมีของเล่นที่เขารู้สึกว่าเขาอยากได้ครับ เขาอยากได้ เขาชอบมากๆนะครับ เอาไปด้วยเวลาที่เขาฉีดยาเสร็จนะครับ แล้วเราก็ให้ของเล่นเขาก็จะดูแฮปปี้ หายร้องไห้แล้วครับ สวัสดีทำไงครับ สวัสดีครับ อ่ะ